สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ นี่นะคะลุงก็มาสั่งกินส้มต
มีขนมจีนด้วย
อือฮึ
มันหลาย
เขาเอิ้นอีหยังพักแปะว่าซั่น
ฮะ
ไอ้ก้าวกดถูก
พักแปะเขาเอิ้นคือกันอยู่บ่นึงอันนี้
แปะพักไอ้นั่น
บ้านที่เจ้าเอิ้นคือกันอยู่บ่
พักแปะ
เอิ้นพักแปะคือบ่ข่อยอยู่บ่
ำมากินส้มตำค่ะ
โอ้ไม่เคยกิน
อืมไม่เคยครับ
อ๋ออันนี้ก็อยู่แล้วกินแล้วจะ
แกงน้ำมันห่อนๆพักแปะเดี๋ยวคุยนะโอ้
แม่นบ่ครับ
โก้หน่อไม้
ไม้เนี่ย
แกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้เนาะ
แกงเปื้อแกงน้ำมันนะ
เดี๋ยวเขาเบิ่ง
แกงเราเทลงถาดอะ
ลุงทางอื่นเขาเอิ้นพักแปะคือเฮาอยู่บ่นี่น่ะ
คือกันครับ
เอาป้าแตนไปที่ได้สาขาลุงคือมีมากิน
พักแปะนะครับ
ทั้งระบบสั้นทั้งเสียง
อ๋อ
ทั้งเสียงทั้งสั้นต้องได้ยิน
ถ้าแกงหน่อไม้อ่าร้อนๆตอนเที่ยงเนี่ยกินกับผักแปะอร่อยมากนะคะสุดยอดนะคะ
อืม
ก็จะมีไอ้ผักอะไรอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
ผักพาย
พาย
เออผักพาย
แม่พี่เอา มันอยู่ในสระบ่ครับ หรือว่า
อันนี้อยู่ในนา
อยู่ในนา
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 ซื้อมาแต่ที่เขาเกิดน่ะอยู่ใน
เอาป้าคำสายก็นั่งดีๆ ยืนมันเหนื่อย
ป้านั่งข้างลุงเลย นั่งข้างลุงเลย
เปียกก็นั่งข้างลุงนี่แหละจ้ะ
นี่
ป้าเปียกฝนตกหนาว
กิแซ่บเด้อกินแซ่บเด้อ
คนคนเบอร์อุปกรณ์พี่นะ
แสดงว่าเจ้าได้ยินเสียงโคกค่อยได้นี่เนาะ
เอาติ๊บข้าวมาลูกเอาติ๊บข้าวมาให้ลุงเนี่ย
ได้ยินเสียง
โอ้ นี่มากระถินนะครับ
ได้เดียวไปเอาผม
นี่
เดี๋ยวเขาบอกนะแม่
กระถินริมรั้ว
กิน
แซ่บนะคะ
ได้ยินเสียงโคกดังโป้งเล่งบ่
โคงเลงโคงลางหรือเปล่า
โปงลาง
โคงลาง
มาค่ะมากิน
ก็สิเอาคลิป
มากินตำบักหุ่งค่ะ
อ้าวถ้าอยากกิน
กินตำบักหุ่งกับลุงเด้อ
เฮ้ยนะฮะ
แกหิว
แกหิวแกหิว
แม่หอย
อ่านตู้ตักแล้ว
มาเด้อค่ะเด้อมากินตำบักหุ่งน้ำลุงเด้อค่ะเด้อมันโมเมนต์เที่ยงแล้วเด้อค่ะ
งวบ
ผู้ใดตำนี่ฝีมือไผนี่
ส่งแล้วบอก
ฝีมือ
ฝีมือ
แซ่บแน่นอนนะคะกิน
แม่บ้าน
แม่มาต่อย
ฝีมือคนนี้นะฮะ
รากไม้
แม่บ้านช่าง
เด้อข้าวเดียวนึง
เร็วเพิ่งคอยยังขึ้นว่ายังไม่แล้ว
เป็นสีนั่นน่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวบ่
ฮะ
เส้นน้ำจีน
แม่
ขนมจีนค่ะ
เส้นขนมจีนเส้นขนมจีน
เอาบ่มาพริกจังเม็ดครับ
นมจีนก็มีเส้นสีเนาะ
ไม่ต้องนับนะคะกะเอานะคะ
ไม่ได้นับของมันนี้
ก็ต้องนับผมเอานะฮะ
นูนาน่ะทำ
พริกมีกะเอานะครับไม่รู้ว่าเผ็ดไหมนะครับ
โอ้ มามาที่ชิมนะ
ที่สเตชันกกอกนะเขานับ 20 เมตร แต่แม่มาต่อยนะไม่นับนะคะ
ใช่
ตำใส่เต็มมือ
เต็มมือ
ตุ้มหัวตอนเที่ยงเนาะแซ่บ
โอ้ยหอมตะไคร้หอมน้ำในโพธิ
ดูจาก
หอมตะไคร้หอมน้ำเจ้า
น่าอร่อยอร่อย
นั่นบ่
อืมหอมมาแรงเลยตะไคร้หอมมาแรง
ตื่นก้อนบ่ลงเนาะเห็นแต่กล้อง
อืม
โอ้ยพักจองพี่น้องพักจอง
ไม่
แห้งกินคำใหญ่ๆเลยนะสาว
ลุงชินแล้วล่ะ
แซ่บ
เพราะว่าลุงอยู่กับกล้อง
อืม
เมื่อคืนน่ะเป็นวัด
ตอนเย็นนะก็จะกินลาบปลาเด้อตะโพนเจ้ากระพายจะกินข้าวออกมาเด้อ
ใครบ่
เพิ่งงับโผล่อย่างเดียวลาบปลาตองยายจะห่อลาบปลาตองให้
ไว้นอนเมื่อคืน
เสร็จแล้วบอก
ฮะแกกำลังทำ
เนี่ย
ตอนเย็นมีลาบปลาตอง
สังเกตนะช่างพงนะ
นาเดชน์แม่มา
ร้องไห้แล้วนะคะร้องไห้
ยายมาต่อย
ไง
ช่างช่างวงบ่ได้รับบ่ได้นอน
ตำเหนียวบ่
ให้บ่ให้บ่
ให้
พักมันมันมัน
เก็บผัก
เอาเรียกอาจารย์กินตำน่ะ
คนกินแล้ว
ใครใครทำอะไรช่างพงนะครับร้องไห้
ตอนตีกินส้มต
คุณตีครับบ่ได้ยิน
คุณตี
ห้องกุฏิมา
มาน่าสื่อๆให้นี่นะ
ลาบปลาเหนียวกับแกงเห็ดเด้อตะแรง
หิว
ก็เหมือน
ต่อนะคะ ดูดูลุงกินผักเด้อ
มันมีประโยชน์
มีประโยชน์ แก้หิวครับ แก้หิว
กินส้มตำด้วยกัน
ผักจองมีประโยชน์แก้หิว
ผักนี่ละผักคลอโรฟิลล์หมดเลยเนาะ
อืม
ผักมีสีเขียวมีคลอโรฟิลล์เลย
ครับ
ฟอกเลือดเลยช่วยดูแลเลือด
ก็ดูแลด้วย
แอบถ่ายรูปปกตินะแม่แม่เอฟเป็นอยู่
เพชรขนาดพี่น้องเลย
ประเมินนี้กี่เม็ด
น่าจะมากกว่า 20
กินตำบักหุ่ง
คนหาแต่เคยกินแต่พัก
มากกว่า20
แต่ว่ามัน
ไม่มาต่อยค่ะ
ทาดี
เมื่อนั้นขนาดสาวมาลามตำแตง19
อร่อยสุดยอด
เมตร
แกงน้ำมันห่อน
ยังฮ้อนเลยเมื่อนั้นน่ะ19 เมตร อันนี้นะมากกว่า
แกงน้ำมันมันห้อนได้ลงถาดอ่ะ
เอ้ย
อันนี้ข้ามคุยเลยอ่ะ
อืม
เพื่อเราจะแกงจะไปหาทำไม
ไม่ได้ฝีมือเลย
ต้องแกงพอเราไปหาทำไม
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งกัน นี่บ่
ตอนเย็นหนูมีอาหารแล้วค่ะยาย
ส่วนพี่วอลลี่นี่บ่
อันนี้ก็มีอาหารแล้ว
กินเที่ยงไหมแกงน้ำมันกินเที่ยงบ่ายๆโอ้น้ำมันไรเห็นไอ้
อื่น
เปิดแม่ติบข้าวนั่น
เขากินเล่นครับ
เปิดเลย
ต้องบีบแม่งเขาไปเอาไม่ใส่น้ำมันไรขูดเอา
มาเดี๋ยวนี้มันออกคุณ
มันออนไลน์แล้วค่ะหน่อไม้ลายน่ะ
หน่อใหญ่ได้ต่อย
นั่นนี่แหละ
หน่อไม้ไรน่ะหายากนะหน่อใหญ่แบบนั้นน่ะ
ขนาดนี้เอาลงไปบ้านในห้วยหวดเขาว่าหาเลยบ้านกกอกมาหน่อยนึงไปบ้านเราได้บ้านกกตูมมาแล้ว
โอ้หน่อไม้ลายม่องหน่อไม้ลายม่อง
อืม
นี่หน่อใหญ่ๆน่ะ
ไม่
หน่อไม้ไรมองจะมันมีเสียงมาหน่อไม้ไรให้เนาะ
แซ่บใด
แซ่บว่ะ
อืมหน่อขาวๆมันเฮาคูดเอานะ
มากแม่มองหน่อไม้น่ะเนาะ
หน่อขาวๆเฮาคูดเอานะมันละอ่อน
แต่จะลองถ้ามันดับมันแล้วเนาะแต่หน่อไม้เกษตรเนาะเนาะเสียบเนาะ
อืม
มื้อนี้
ว่างมีบอก
ย่าเอ็ดหน่อไม้อันนั้นเอ็ดหน่อไม้เผาไว้
ค่อยหูจักละโผมันออกเดี๋ยวค่อยจะเอามาแกง
สวัสดี นะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เลยบ้านก็ตูมไป
มาเตยชาแนลด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ก็
ตอนนี้นิกกี้ก็เคี้ยวเคี้ยวอยู่ข้างล่างนะครับ
เอา
มุดอยู่นะครับ
เศร้าและบ่ตำบักหุ่งน่ะ
ไม่รู้มันได้อะไรนะครับ
วันอังคารบุ
เคี้ยวอยู่ข้างล่างขานะครับ
อ่ะเป๊ะเอาเอาแม่ไปใส่มุนไอ้ม้วนผักพิสดาร
ม้วนเฮาม้วนเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นนี่
พักพิสดาร
ไปมาล่างหนาไปมาโดนตาล่างตา
แซ่บเนาะ
แต่คอยน่ะแซ่บพักพายคอยน่ะ
เขาเลยสามสี่ข้ามเลยเขา
พักพายน่ะแซ่บ
ไม่ได้คอยเขาไปนอนเนี่ย
ซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้เด้อผักแปะพี่น้อง
คอยหายใจบ่ออกนะอ๋อจนบอกแม่มาต่อยว่า
แต่พ่นตะพ่นนะถ้าเขาค่อยละตายเลยได้ไม่ตายกันก็ได้โผล่ฝรั่งเท่านั้นโตว่ะ
ที่ใจขาดนี่ไหม
เขียนไม่ได้กรรมกับ
จ้าก็แดงเนาะ
เจ็บตา
อันมันแพ้อันนั้นละ
เจ้าเสื่อมมันจะ
มันควันทูบ
แพ้เสื่อม
เบียร์ขึ้น
เลื่อมตานะไม่เลื่อมหรอกมันแมบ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 น่ะมันจะเป็นควันทูบ
คือบ่หาแว่นหาหยังใส่แน่
ใส่อยู่เมื่อวานน่ะ
โอ้ยลุงแห้งไม่ได้เสื้อเลย ลุงแห้งไม่ได้เสื้อเลย
เวลาที่
ควันมันเข้า
เอ้ยหายใจฝืดหายใจไม่ออก
ขอบคุณคลิปนี้นะครับ
แพ้เนอะเมา
แชร์ติดตามช่อง
แบบว่า
สอนสอนช่องที่
อืม
ที่ไหนน้ำ
ก่อนสวัสดีครับ
หายใจบ่ทั่วท้อง
เจ็บตาต่อเจ็บตากินแข่งกันไม่ได้เจ็บนะคะพอมาต่อย
ลุงไม่ได้เป็นไรแต่ช่างพงเนี่ยตาแดงเลยนะครับ
สร้างพงใส่แว่นอยู่เด้อสร้างพง
แสดงว่า แพ้แห้ง
อืมแต่ลุงไม่ได้ใส่แว่นเลยลุง
แพ้ควันทูบ
อ๋อ
แสงน่ะไม่เป็นไรแต่ควันน่ะ
ทูบเชื่อม
อันตราย
อืม
ส้มตำรสเด็ดนะคะ
ม่วนเขาไปต้นหมดแล้ว
ผักเวทเขาเรียกผักอะไรนะ
ปักแปะ
ผักแปะ
เป๊ะนะคะ
ป้าคำใส่นั่งดี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผักอีหยัง
เป็นบ่น้ำนั่งนะเป็น
อืมไม่ยอมนั่งเลย
ที่ออก
เนี่ย
อ้าวนี่นี่นี่ป้าคำใสนี่ป้าคำใส
อืมตั้มบ่ครับ
กับผักเป๊ะ
โอ้นอร่อยคำโตโต
อร่อยมาก มันเกิดที่ใต้น้ำ
พ่อใหญ่ตาแดงแซ่บ
มันเกิดมันเกิดอยู่น้ำแต่ว่ามัน
เศร้าเขียนให้คอยละบ่
นี่นะ
น้ำหน้าน้ำไม่หน้า
มันอยู่เทิงน้ำอยู่ได้ มันมันเกิดขึ้นมาแต่เบอร์มันอยู่แปะน้
เศร้าเขียนเราสิพ่อ
น้ำน้ำไหล
ออกมาไม่ใส่แว่นตา
น้ำบุงน้ำเลื่องหน้าเอาน่ะ
ำโอ้ยนาบางคนน่ะลายจนเข้าหุ้นไม่ได้มันหลายโพดอืม
อาจูนะ
เขาอีเฮียนน่ะน่ะ
มีพักอันนี้ก็คือเดี๋ยวมันหลายด้วยจ้ะ
เป๊ะ
พระอีหิม
มันหลายพวกพวกอีเฮียนเดียวมันหลายแล้วครับมันขั้นสม
คันส้มแซ่บบ่ไม่เคยกินผักอีหิมนะ
ผักแปะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ